Nimittaṃ sādhurūpānaṃ kataññū kataveditā หมายถึง ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่ 21 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับผม ในห้วงเวลานี้ก็เรียกว่า 5 โมงเย็นแล้วนั่นเอง ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักที่เลิกจากงานการแล้วก็คงจะอยู่ในห้วงช่วงเวลากำลังเดินทางกลับบ้าน กลับที่พักอาศัยนั่นเอง ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านกลับที่พักอาศัยโดยสวัสดิภาพ ทั่วหน้ากันทุกท่านนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวเย็นลงมา ก็เหมาะสมสำหรับฤดูหนาว แล้วก็เหมาะสมสำหรับใกล้จะสิ้นปีอย่างนี้นะครับผม แต่ปกติแล้วจะเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น เราก็จะมีงานรื่นเริงบันเทิงใจ เรียกว่าเหนื่อยกันมาทั้งปีนั่นเอง แต่ว่าปีนี้สิครับ ด้วยเหตุโรคระบาด 2 บาท 3 บาท โรคโควิด-19 นี่แหละครับผม เป็นตัวอุปสรรคที่จะทำให้เป็นตัวแปรนะครับผม ทำให้เหตุการณ์ต่างๆ นี้เป็นที่น่าวิตกกังวลนั่นเอง ก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกนั่นเองนะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็เนื่องเหตุจากว่ามีพี่น้องญาติมิตรบางท่านนั้น อยากชมวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวโน แห่งวัดป่าอิสรธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เหรียญรูปเหมือนรุ่นบูชาครู เพราะว่าในคราวก่อนนั้นต้องขออภัยที่ไม่ได้แกะซีลออกมา เกิดการสะท้อนแสงนะครับผม ญาติมิตรบางท่านบอกแกะสักหน่อยได้ไหม แล้วก็จะขอชมอีกสักครั้งหนึ่ง ก็ต้องขออนุญาตทุกๆ ท่านนะครับผม ลงมาในคลิปนี้เลย แกะออกจากซีลเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าญาติมิตรบางท่านนั้นกำลังคิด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 นะครับผมว่าจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้รางวัลชีวิตแก่ตนเองอย่างไรดีหนอ เหนื่อยมาทั้งปีแล้ว ก็เห็นดำริว่าจะควรจะเป็นวัตถุมงคล พระเครื่อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ตามที่ตนเองเคารพศรัทธานับถือเลื่อมใสนั่นเอง นะครับผมแต่สำหรับบางท่านถามว่าถ้าเป็น วัตถุมงคลทิพย์สมบัติทิพย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน ควรจะเป็นรุ่นใดอันนี้ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์นั้นดีทุกรุ่นนะครับผมถ้าได้เมตตาอธิษฐานจิต ให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานดีทุกรุ่นนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับ บางท่านคิดว่าจะค่อยๆพิจารณาเลือก ตามความ พอใจชอบใจศรัทธานั้นก็เรียกว่าถูกต้องแล้วครับผม สำหรับวัตถุมงคลรุ่น บูชาครูนี้ที่ ญาติมิตรบางท่านบอกให้แกะซีลจะขอชมความงามของ วัตถุมงคลที่รุ่นนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็จะขออนุญาต ทำ เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับผมด้วยเห็นว่าความสวยงามของ รุ่นบูชาครูนี้ เป็นรุ่นที่ออกแบบได้สวยสดงดงามกระทัดรัด เป็นรูปพิมพ์เสมาธรรมจักรอย่างที่กราบเรียนเอาไว้เมื่อครั้งก่อนนะครับผม แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็น เหมือนพญานาค สองตนนะครับผม เหมือนพญานาคสองตนนี่แหละครับผม เป็นรูปเสมาธรรมจักรปกติแล้วเสมาธรรมจักรเราเห็นตรงกลางว่าเป็นรูป เสมากงล้อ พระศาสนานั่นเอง นะครับผม แต่ว่าการออกแบบรุ่นนี้มีต้นฉบับต้นแบบก็มาจากเหรียญ นี่แหละครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ รูปเหมือน ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ศรีลาอิสโร ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่านเจ้าประคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนั่นเอง นะครับผม ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ศรีลาท่านเป็นพระอริยเจ้าอริยสงฆ์เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ในสายท่านเจ้าประคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเอง นะครับผมแล้วก็เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญขออภัยเป็นเหรียญรุ่นแรก ปี 2510 นั่นเอง นะครับผม เป็นการอธิษฐานจิตปลุกเสกครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว เป็นรูปเสมาธรรมจักรนี่แหละครับผมสวยสดงดงาม ตรงกลางนั้นจะเป็นรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลาอิสโรนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายพระกรรมฐานของเรานี่เอง นะครับผม เพราะฉะนั้นรุ่นบูชาครูจากรุ่นสู่รุ่น นะครับผม ก็เรียกว่าเหมือนกันเปียบเลย ศิษย์มีครูหมูมีมัน ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นสมบัติของคนดีนั่นเอง จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ท่านนั้นๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม แม้แต่มนุษย์และบรรดาพวกกายทิพย์นั้นยังสรรเสริญเยินยอสำหรับผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ ต่อผู้มีบุญมีคุณกับเรานั่นเองนะครับผม เรียกว่าหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั่นเองนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นแรกและก็รุ่นเดียวของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลา อิสโร ครูบาอาจารย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์นี่นะครับผม เหรียญรุ่นนี้ไม่ธรรมดาออกปี 2510 นั่นนะครับ ปี 2510 ก็จะมีหลวงพ่อหลวงปู่สายพระกรรมฐานมาร่วมอธิษฐานจิต หลายรูปหลายองค์ เช่นเจ้าพระคุณหลวงปู่ฟั่น อาจารโร อย่างนี้แหละครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลาอิสโรไม่ธรรมดานะครับผม ในงานพิธีพุทธาภิเษกระดับชาติ คืองาน 25 พุทธศตวรรษ พระพุทธศาสนามาครึ่งทางปีพ.ศ. 2500 องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลา อิสโรเนี่ยแหละครับ ได้รับนิมนต์ให้มาพุทธาภิเษกในงานระดับชาตินี้ด้วยนั่นเอง เพราะว่างานระดับชาตินั้นต้องอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ผู้ที่มีญาณสูงๆ มีสมาธิสูงๆ มาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่น 25 พุทธศตวรรษที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครนี่เอง ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานั่นเองนะครับผม จะขออนุญาตกราบเรียนชีวประวัติท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลา อิสโร พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม เป็นเรียกว่าพระอาจารย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวโน พอสังเขปสักนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อให้บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใสว่าองค์ท่านหลวงปู่ศรีลานี้เป็นพระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ เป็นลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศรีลานั้น ท่านถือกำเนิดเกิดกายเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2429 นะครับผม นามสกุลดั้งเดิมคือกรมแสนพิมพ์นั่นเอง ท่านเกิดที่บ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนี่แหละครับผม เพราะว่าท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดป่าอิสรธรรมขึ้นมานั่นเองนะครับผม โยมบิดาของท่านนั้น มีนามว่าจันทรชมพู โยมมารดาของท่านนั้นมีนามว่าบัวทองกรมแสนพิมพ์นะครับผม ในห้วงช่วงเวลาที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศิลาย่างเข้าสู่วัยหนุ่มนั้น ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกายที่วัดโพชัย ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเนี่ยแหละครับผม ท่านบวชเป็นพระเมื่อปีพ.ศ. 2452 นู่นแหละครับผม โดยมีท่านพระครูหลักคำเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเองนะครับผม ครั้นเมื่อท่านบวชเป็นองค์พระเรียบร้อยแล้ว องค์ท่านหลวงปู่ศิลานี้ก็ได้ออกแสวงหาที่สงบวิเวกในการบำเพ็ญสมณธรรมนั่นเอง เพราะว่าสมัยนู้นเป็นป่าเขาลำเนาไพร เป็นป่าดงดิบนั่นเองนะครับผม ท่านได้ออกธุดงค์ไปพบกับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เกิ้ง อธิมุตตโก ซึ่งหลวงปู่เกิ้งนี้มีพรรษาแก่กว่า ทั้งสองรูปทั้งสององค์ท่านนี้ก็ได้เป็นสหธรรมิกกันนั่นเอง อยู่ร่วมศึกษาสำนักเดียวกันนั่นเองนะครับผม ครั้นเมื่อถึงปี พ.ศ. 2469 ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เกิ้งเนี่ยแหละครับ ก็ได้ชักชวนสหธรรมิกคือท่านหลวงปู่ศิลานี้ ไปศึกษาธรรมแล้วก็ข้อวัตรปฏิบัติ ฝากน้อมถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่า บ้านหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับผม ทั้งสองรูปสององค์ท่านนี้คือหลวงปู่เกิ้งกับหลวงปู่ศิลานี้ ก็ได้อยู่ศึกษาธรรมกับท่านเจ้าคุณหลวงปู่มั่น ได้ไปอยู่ที่บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมด้วยนั่นเอง เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับท่านเจ้าคุณหลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับผม ครั้นต่อมานั้นก็ได้มีการญัตติเป็นพระธรรมยุตเมื่อวันที่ 22 เดือนมิถุนายน ปี พ.ศ. 2469 ที่โบสถ์น้ำที่หนองสามผง บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม โดยมีท่านเจ้าคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั่งเป็นประธานสงฆ์ มีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จูม พันธุโล เมื่อครั้งที่เป็นพระครูชิโนวาทธำรง เป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเองนะครับผม มีท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยคโม โอ้ ศิษย์ เรียกว่าศิษย์ผู้ใหญ่นะครับผม ศิษย์องค์แรกๆ เลย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีองค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาปิ่น ปัญญพโล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาปิ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ก็เรียกว่าเป็นน้องชายของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สิงห์ ขันตยคโมนั่นเองนะครับผม ก็ล้วนจะเป็นพระอริยเจ้า ถ้าภาษาบ้านๆ เข้าใจง่ายๆ กับพระอรหันต์ทั้งนั้นเลยนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศิลาได้อยู่ศึกษาข้อวัตรปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นนี้ ในเสนาสนะป่าบ้านสามผง แล้วก็ได้ร่วมออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับผม ตามถ้ำตามเงื้อมผา นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม จนกระทั่งได้รับเรียกว่าผลสูงสุดในการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศิลานี้มาตั้งวัดป่าอิสระธรรม ที่บ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะครับผม เพื่อจะได้เป็นศูนย์รวมอบรมพระกรรมฐานนั่นเอง จะได้เป็นศูนย์รวมในการอบรมศีลอบรมธรรมให้แก่ญาติโยมผู้ที่มีวาสนารู้จักใฝ่ธรรมนั่นเองนะครับผม หลวงปู่ศิลานั้นท่านได้ถึงแก่มรณภาพในที่โรงพยาบาลจังหวัดสกลนคร ท่านละสังขารในวันที่ 2 เดือนมิถุนายน ปี พ.ศ. 2510 สิริอายุได้ 81 ปี 41 พรรษานะครับผม ในภายหลังนั้นอัฐิธาตุของท่านเจ้าคุณหลวงปู่ศิลานี้ก็กลายเป็นพระธาตุไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ระดับนี้ สุดยอดเลิศโลกเลิศจักรวาลอย่างนี้ แล้วก็มีลูกศิษย์ขององค์ท่านหลวงปู่ศิลา คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ซึ่งออกธุดงคกรรมฐานตามป่าเขาลำเนาไพร ตามแบบฉบับของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่ศิลา อิสโร หลวงปู่สูนย์ท่านอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรถึง 16 ปี ไม่ธรรมดานะครับผม ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นในวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ ก็เรียกว่าเป็นวันเสาร์ห้า เป็นวันสำคัญแห่งชาติด้วยนั่นเอง จึงได้ถือกำเนิดเหรียญรุ่นบูชาครูนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอด เพราะว่าในการบูชาครูนั้นก็จะต้องอาราธนานิมนต์ บุญญาบารมี อิทธิบารมีของคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ศิลาเนี่ยแหละครับผม มาแผ่พลังจิตลงมาในวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูด้วยนั่นเองนะครับผม คือทำอะไรนี้ก็ต้องน้อมกราบอาราธนาครูบาอาจารย์ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นรุ่นบูชาครูก็ถือว่าไม่ธรรมดารุ่นหนึ่ง ออกแบบได้สวยสดงดงาม กระทัดรัด ไม่เล็กไม่ใหญ่ มัชฌิมาปฏิปทา สวยสดงดงาม เรียกว่ามีพลังทิพย์ พลังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ถึงสองรูปก็ว่าได้ คือท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศิลา อิสโร ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ สูนย์จันทวันโนนั่นเอง แล้ววันนั้นเป็นวันที่5เสาร์5เป็นวันสำคัญของชาติแล้วก็เป็นวันแรง นะครับผมก็ถือว่ารุ่นนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัวพอดี นะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นบูชาครูที่ทุกท่านกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ มีสร้างด้วยกันหลายเนื้อนั่นเอง เช่นเนื้อทองคำนี้ก็สร้างเพียง9เหรียญ เนื้อเงิน หน้ากาก ทองคำ29เหรียญ เนื้อเงินลงยาสีแดง84เหรียญ เนื้อเงินบริสุทธิ์168เหรียญก็เป็นที่น่าสังเกตว่าวัตถุมงคลสมบัติทิพย์ ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์ นั้นสร้างน้อยนะครับผม ถ้าเทียบกับประชากรไทยของเรานี้ก็เกือบ70ล้านคนเป็นชาวพุทธซะ เรียกว่า 90% นี้ก็โอ้โห เทียบกันไม่ได้เลยนั่นเองเพราะว่าปกติแล้ว ตั้งแต่ หลายปีดีดักมานั้นการสร้างวัตถุมงคลนั้นท่านจะสร้างถึง 84,000 องค์เท่ากับพระธรรมขันธ์ แต่อันนี้เลข3หลักแค่นั้นเอง นะครับผมถือว่าน้อยมากนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วยังมี เนื้อต่างๆนะครับผม อย่างเช่น